นะคะเห็นไหม เริ่มมีแขนมีขาแต่ว่ามันยัง
เห็นลาง
ไม่ก็ไม่ลางนะแต่ว่าเห็นไม่ชัดเท่าเท่าช่วงอายุครรภ์ที่มันชัดเขาจะดูเหมือนความผิดปกติก็ประมาณสิบหกสัปดาห์ลูก
ๆอ๋อ
อ่าอันนี้มันจะเริ่มเห็นแล้วมีแขนมีขาอ่าเห็นไหมแปลได้
มีแขน มีหัว
ต้องจินตนาการนิดนึงเห็นไหมอ่า
อ่า
มีแขนแขนน่าจะมีสองข้างใช่ไหมอ่าเห็นไหมต้องใช้มีขาใช่ต้องใช้จินตนาการแอบแอบอยาก
อืม มีเท้า
และคือ
ดูเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
เนี่ยนี่ก็คือหัว
โอ้หัวใจก็หัว ถูกต้อง
แขน นี่ขา
ใช่ใช่มัน
มาเต็มตัวแล้ว
ใช่มันจะใช้จินตนาการนิดนึง
นี่ขนาดเขาจะประมาณกี่มิลนะคะคุณหมอ
ตอนนี้อ่าวัดจากศีรษะ ไปจนถึงก้นได้ประมาณ สี่จุดห้าห้า ก็อายุครรภ์ประมาณ 11 สัปดาห์ แต่ถ้าหลัง สิบสาม สัปดาห์มันจะวัด ความยาวจากหัวไปตัวไม่ได้ละก็จะวัดได้เป็นส่วนๆเหมือนใหญ่ขึ้นเกินหัวอัลตร้าซาวด์มันก็จะวัดได้หัวที่นึงท้อง